อยากรู้ว่าตั้งแต่ขึ้นมาอยู่ MotoGP มี moment อะไรที่แบบว่ามันน่าประทับใจเกี่ยวกับรุ่นพี่ไหมนักแข่งที่เราเห็นอยู่เป็นไอดอลเรามาตั้งนานไม่ว่าจะมาร์คหรือว่าพี่ๆที่อยู่ในทีมน่ารักแบบ
พอผมได้ขึ้นมาอยู่ใน MotoGP แล้วคือ MotoGP ทุกคนก็แบบ welcome มากๆเขาพูดแล้วก็เขาบอกสอนค่อนข้างดี อย่างตอนที่ผมไป test อยู่ที่เซปังแล้วเจอกับฟาบิโอเขาก็พยายามมาสอนไลน์ว่าลองขี่แบบนี้ลองทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ขี่กับ teammate ผมก็จอห์นซาโก้เขาก็เดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยในสไตล์ MotoGP เราต้องขี่ประมาณนี้นะต้องปรับตัวประมาณนี้นะเพราะเขาไปขี่ตามดูค่อนข้างที่จะหลายรอบแล้วเขาเข้ามาที่ pit แล้วเขามาบอกรายละเอียดเลยว่านี่คุณต้องลองพลิกอย่างนี้ปรับแบบนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็ลองปรับตามที่เขาบอกแล้วก็ค่อนข้างเป็นผลดีมากคือแบบคือตอนแรกผมคิดว่าขึ้นไปมันคงยากแน่เขาไม่มีใครแบบอยากจะมาพูดอยากจะมาบอกอะไรเงี้ยแต่แบบพอขึ้นไปคือทุกคนคือแบบ
แบบดูแลใช่กับเราลูกี้ด้วย
welcome มากๆแล้วก็คือเขาสอนดีมาก
รับมือกับความเหงาในต่างแดนยังไงบ้าง
คือถ้าเป็นในช่วงปีแรกที่ผมไปอะผมคิดถึงบ้านมากเลยนะอยากจะกลับบ้านคิดถึงแม่คิดถึงครอบครัวอะไรแต่ตรงนี้มันเหมือนกับมันเป็นงานรักของเราไปแล้วแล้วก็พอเราเริ่มใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นถ้าเราอยู่ที่นู่นแล้วแบบเราอยู่ห้องอย่างเดียวไม่ได้ออกไปไหนมันก็จะคิดถึงบ้านใช่ไหมพี่มันก็จะ
อืม ใช่ใช่ใช่มันแบบว่างเกิน
ใช่ผมส่วนใหญ่พอไปอยู่ที่นู่นใช่ไหมพออยู่ที่สเปนที่บาร์เซโลนาผมก็พยายามที่จะออกไปหาอะไรทำมากใช้ชีวิตอยู่ใน city ของเขาไปเดินเล่นในเมืองไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนไปปิ้งย่างอะไร
อะไรบาร์เซโลนานี่ไปเดินริมหาดบ้างไหม
ก็ไปบ่อยครับ
คือฝากถึงน้องๆที่มีความฝันนะแบบพี่ก้องอยากเป็นโนหนึ่งอยากขึ้นไประดับสูงสุดในอาชีพไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอะไร
ครับ
ควรจะต้องมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมก็เป็นนักแข่ง ใน MotoGP คนแรกคนแรกผมก็รอที่จะเห็นน้องๆคนต่อไปที่จะพัฒนาขึ้นมาอยากให้น้องๆที่มอง ในด้าน racing ก็พยายามทำตามเป้าหมายของตัวเองแล้วก็พยายามฝึกฝนแล้วก็พยายามตามเป้าหมายของตัวเองให้ได้แล้วก็พยายาม follow your dream ก็จะได้มาเป็นแบบผมก็จะได้มีกล้องคนที่สองคนที่สามมายืนอยู่ในรุ่น MotoGP ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำหน้าที่ที่ชอบให้ดีที่สุดครับ
อะไรที่เป็นแนวคิดหลักที่ทำให้เรายังแบบสู้ไม่ถอยจนมาถึงวันนี้มีไหม
คือด้วยครอบครัวด้วยครับคือมันเหมือนกับผมอะเริ่มขึ้นมาแล้วไม่ถึงเป้ามันรู้สึกแบบเหมือนแบบมันเหมือนแบบ
ไม่ได้
มันไม่ได้คือแบบเราอยากแบบไปให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นแล้วก็เราก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำไหวผมก็แบบอยากจะสู้กับตรงนี้ให้มันดีที่สุดทำให้
นะมันติดอยู่ เพราะนั้น แรกก็เป็นครอบครัวนะตอนนี้ครอบครัวเริ่มใหญ่แล้วเป็นคนไทยทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับมีหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพี่น้องทุกคนคอย support คอยผลักดันเพราะว่าถ้าไม่มีพี่น้องแฟนชาวไทยไม่มีพี่ๆทุกคนคอยผลักดันก็อาจจะมายืนในจุดนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมก็จะสู้แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ในรุ่น MotoGP ให้ดีที่สุด
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ